สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ออส ออส สวัสดีครับก่อนลูก ออส สวัสดีครับยัง สวัสดี FC หน่อยเร็ว ครับยัง โอ้ นะครับผมเนี่ย โอเค อ่ะ สวัสดีครับ แป้ง สวัสดีค่ะกันเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีเก่านะครับ ก็สวัสดีปีเก่าด้วยนะครับผม ก็จะเข้าถึงปีใหม่แล้วนะครับ ปีเก่าปีนี้ก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนนะครับผม ขอให้โชคดีในวันปีใหม่นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม สุขอนามัยแข็งแรงด้วยนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ การงานรุ่งเรืองนะครับผม ขอให้อยู่ดีกินดีนะครับผม เงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีปีใหม่นะออสเอ้ย สวัสดีปีใหม่นะลูก สวัสดีปีใหม่นะครับผม รอครับก่อน แม่สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะ ดี สวัสดีปีใหม่ครับ บน บนสูง แป้นบน สวัสดีปีใหม่นะ สวัสดีปีใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม บน บ๊ายบาย แป้น บ๊ายบาย FC หน่อย โชคดีหน่อยเร็ว แป้น ออส โชคดีหน่อย สวัสดีครับปีใหม่ เร็ว สวัสดีปีใหม่นะครับ โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ออส สวัสดีครับก่อน บ๊ายบายครับหน่อย บน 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 บนสูง สวัสดีปีใหม่นะครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย FC หน่อย ขอบคุณนะครับ โชคดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ